นายจตุพร พรหมพันธุ์ประธานกลุ่มนปชพร้อมคณะจัดงานรำลึกเหตุการณ์ครบรอบ สิบสอง ปีเหตุสลายการชุมนุมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีพิธีสงฆ์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวีรชนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว นายจตุพรเปิดเผยว่าการจัดงานเพื่อรำลึกถึงการต่อสู้ของพี่น้องชาวเสื้อแดงมากว่า สิบสอง ปี หลายคนเสียชีวิตจากหลายเหตุการณ์ทางการเมือง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ฆ่าไม่เคยถูกดำเนินคดี แต่ฝ่ายที่ถูกฆ่าเสียชีวิตบางรายถูกดำเนินคดีตั้งแต่ประชาชนจนถึงแกนนำ ดังนั้นความผูกพันของพี่น้องชาวเสื้อแดงจึงเป็นความผูกพันที่มีมายาวนานในการร่วมเป็นร่วมตายทุกคนไม่มีวันลืม การต่อสู้ที่ผ่านมาและยังคงต้องมีการทวงคืนความยุติธรรมอยู่ตลอดเวลาในช่วง สิบสอง ปีที่ผ่านมานี้ไม่มีอะไรที่ชาวเสื้อแดงจะไม่ได้กระทำเพื่อทวงความยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องไปยังศาลอาญาระหว่างประเทศแม้ว่าไทยจะไม่ยอมรับเขตอำนาจก็ตามจึงไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับความยุติธรรมขอเพียงแค่หยุดเหยียบย่ำกล่าวหาว่าคนที่ตายเป็นพวกก่อการร้ายและเห็นว่าที่ผ่านมาคนเสื้อแดงเป็นกลุ่มที่ได้รับความอยุติธรรมมากที่สุดแต่เราก็เคารพสิทธิเสรีภาพระหว่างกันใครจะตัดสินใจอย่างไรก็เป็นเรื่องของเขาแต่ความทรงจำที่ได้ร่วมเป็นร่วมตายกันมาก็จะไม่ลืมวันนี้จึงถือเป็นการทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วโดยทางกลุ่มนปชก็จะทำพิธีกันที่นี่แล้วก็จะมีพิธีสงฆ์ ส่วนในช่วงบ่ายนางธิดาถาวรเศรษฐ์อดีตแกนนำกลุ่มนปช มีการจัดงานรำลึกที่วัดเสมียนนารีและช่วงค่ำนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดก็จะจัดกิจกรรมที่แยกราชประสงค์ส่วนประเด็นที่นางสาวแพทองธาร ชินวัตรชวนกลุ่มคนเสื้อแดงกลับบ้านนั้นเป็นสิทธิเสรีภาพไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามสามารถที่จะกล่าวเชิญชวนได้ทั้งนั้นแต่ทั้งหมดก็ต้องขึ้นอยู่กับกลุ่มคนเสื้อแดงว่าจะได้ตัดสินใจอย่างไรเราเคารพในสิทธิเสรีภาพซึ่งกันและกันจึงไม่เป็นปัญหาเมื่อเรายึดมั่นในแนวทางประชาธิปไตยเราต้องยอมรับเราจะไปบงการชีวิตใครไม่มีทางที่จะทำได้ ขณะที่กรณีนางสาวแพทองธารขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วมีกระแสข่าวที่จะขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั้นมองว่าเป็นเรื่องปกติเพราะตามรัฐธรรมนูญไทยปี หกสิบ ระบุว่าบุคคลที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ก็ถือว่ามีสิทธิ์เหมือนเช่นคนอื่นตามคุณสมบัติที่รัฐธรรมนูญกำหนดตนเองไม่ได้มีความกังวลใดๆว่าเป็นแล้วจะต้องเกิดอะไรเพราะฉะนั้นเมื่อรัฐธรรมนูญเปิดทุกคนก็มีสิทธิ์บางคนอาจมองว่าได้เป็นนายกแล้วจะต้องถูกยึดอำนาจตนมองว่าไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดแต่ว่าบทเรียนมีขึ้นแล้วการแข่งขันทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับประชาชนในการตัดสินใจ ขณะเดียวกันยังมีกระแสข่าวว่านางสาวแพทองธารขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะเหมือนกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศตนเองก็เห็นว่าทุกเหตุการณ์ย่อมมีบทเรียนเสมอบทเรียนจะเป็นการอธิบายอย่างชัดเจนทำอย่างไรจะนำไปสู่สถานการณ์ไหนดำเนินการอย่างไรจะไปติดกับดักหรือติดบ่วงบทเรียนถึงสองครั้งใหญ่ตนเองเชื่อว่าประวัติศาสตร์จะอธิบายสถานการณ์ปัจจุบันได้เป็นอย่างดีเราจะต้องป้องกันอย่างไรตนเองไม่ต้องการปรามาสใคร